สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับช่องหมึกย่าง channel นะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับผมหมึกดำนะครับพร้อมกับวิธีการทำแล้วก็คำนวณต้นทุนนะครับ อันนี้ก็ ผมก็จะละลายน้ำแข็งก่อนนะครับ เนี่ยครับผม ดำจริงๆครับอันนี้ แต่ตัวนี้จะถูกกว่าหมึกอาเจนนะครับผม ถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นของที่ผม เตรียมไว้ทำขายตอนเย็นนี้เลยนะครับ หมึกดำอันนี้ก็ เห็นกำไรดีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัวก็ยังไม่สวยไม่เด้งนะครับอันนี้เราต้องเอาเข้าเครื่องปั่นก่อนนะครับ นี่เครื่องปั่นของผม สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้วิธีการตีเกลือปลาหมึกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ จะข้ามขั้นตอนเลยนะครับ มันจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราปั่นเสร็จ อะไรเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอาลูกตาออกนะครับผมแล้วก็บีบในน้ำนะครับอย่าไปบีบข้างนอกนะครับ กระเด็นเข้าหน้าได้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาปากออกนะครับ นี่ครับ ให้ใช้ไม้ก็ได้นะครับผมถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ เดี๋ยวมันจะพลาดมาโดนมือเอานะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมเห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นก้างหรือกระดูกหลังนะครับผมใช้ปลายมีดนะครับผมสะกิดออกแล้วก็ใช้เล็บจิกออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับผม ใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับผมตรง กระดูกหลังนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็คว้านๆนะครับมันจะเป็นเอ็นๆหน่อยนึง เนี่ยครับผมแล้วก็ดึงดึงตรงนี้ออกมานะครับผม อย่าไปยัดอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคอมันจะหลุดหัวมันจะขาดนะครับ ครับแล้วเราก็ใช้มีดตัดตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ ใช้มีดผ่าช่วงระหว่างหัวตรงกลางนะครับ ตรงนี้มันจะเขาเรียกขี้หรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ ของผมนี่เวลาผมทำผมจะเอาออกทุกอย่างเลยครับผม ข้างในนี่คือผมจะไม่ให้เหลืออะไรเลยนะครับ เนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ ของผมนี่จะสะอาดสุดแล้วนะครับ ของที่ผมทำนะครับทุกอย่าง หลังจากนั้นเราก็จะมาลอกหนังนะครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นหนังยุ่ยๆอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะลอกง่ายนะครับผม นี่ ถ้าเป็นหนังแบบตึงๆนั้นผมจะไม่ลอกเลยนะครับ เพราะว่าหนังเขามาสวย แต่นี้มันมันลุ่ยออก มันจะลอกง่ายนิดนึงนะครับ แล้วเวลาเราลอกเสร็จเนี่ย มันจะดูน่ากินขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ จากหมึกดำก็ขาวจั๊วะ นี่ครับ เนี่ยผมเทียบให้ดูนะครับ นี่ เนี่ยเพื่อนๆลอง ลองดูว่าถ้าวางหน้าร้านอันไหนมันจะน่ากินกว่ากันนะครับ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ช่วงเวลาดึงนะครับผม เวลาดึงขี้ออกนะครับ เนี่ย เวลาเราดึงเนี่ยช่วงนี้นะครับ พยายามอย่าให้มันค่อยๆดึงนะครับ ถ้าขี้มันมันหลุดหรือว่า เนี่ยมันไม่ขาดอย่างเงี้ยครับ มันจะเอาออกยากนะครับผม แต่ถ้าเกิด อ่า ขี้มัน <laughs> มันแตกในท้องนี่คือ อันเนี้ยครับ จะเป็นงานยาก <laughs> มันจะออกยากมากเลยนะครับ นะครับ เวลาขี้มันหลุดเนี่ยให้เราบีบบีบอย่างนี้นะครับผม บีบช่วงปลายหางนะครับ ค่อยๆไล่ลงมา อันนี้มันจะไม่แตกนะครับ นี่ครับผม เอาออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อความสะอาด ตั้งแต่ผมขายปลาหมึกมาไม่เคยมีลูกค้าบอกหมึกผมนี่คาวอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยยึดวิธีการล้างอย่างนี้มานะครับผม เนี่ย เวลาผมตีเกลือเสร็จผมก็จะมา เอ่อ ทำความสะอาดอย่างนี้นะครับผมทุกครั้งนะครับ นี่ครับผม ขาวน่ากินเลยนะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้ เอ่อ นี่นี่ อันเนี้ย ถ้าเกิดเป็นหนังตึงๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย หนังเขามาสวยอยู่แล้วนะครับ ถ้าหนังตึงๆอย่างนี้ผมจะไม่ ไม่ ไม่ลอกหนังนะครับผม เนี่ยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดเลยนะครับ นี่ครับดู โอ้โห อันนี้เป็นไข่มันนะครับ นี่เป็นขี้ ขี้นี่ก็รู้สึกว่าจะหลายกิโลเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ พอเสร็จแล้วก็จะดูน่ากินอย่างนี้เลยนะครับผม เอ่อ ถ้าเป็นปลาหมึกที่ผมตีเกลือนะครับ ผมจะไม่ใส่เกลือซ้ำนะครับ เพราะว่าการตีเกลือเนี่ยก็คือมันจะทำให้ปลาหมึกเด้งนะครับผม แล้วก็ เป็นการทำความสะอาดในตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมตีเกลือเนี่ย พอผมตีเสร็จผมจะไม่เอาเกลือลงซ้ำนะครับผม นี่ครับ ทำเสร็จ หมดแล้ว อันนี้เขาก็จะมาแบบหัวแบะนิดนึงนะครับผม ถ้าตัวไหนไม่สวยเนี่ย ผมจะคัดออกนะครับผม แล้วก็ผมจะมาหั่นซอยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ที่ผมทำความสะอาดนะครับ ก็คือเราจะพอเราทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ล้างน้ำสะอาดเนี่ย ประมาณห้ารอบนะครับ เนี่ยครับ ล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ห้ารอบ ห้าน้ำนะครับ เพราะว่าที่ผมทำมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คือลูกค้าไม่เคย ไม่เคยมีใครพูดเลยนะครับ ว่าปลาหมึกร้านเราเนี่ยมัน คาวหรือมันอะไรนะครับ นะครับ ล้างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา น้ำปูนใสนะครับผม แช่ไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ พอเราแช่ไว้ประมาณสิบนาทีเสร็จ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกห้ารอบนะครับผม นะครับ คนๆให้น้ำปูนใสมันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ตบๆ หลังจากนั้นเราก็รอ อ่า สิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วก็มา เราก็จะมาล้างต่ออีกห้ารอบนะครับ นี่ครับ ถ้าล้างอย่างนี้ก็ไม่มีคาวนะครับผม ล้างก็ต้องใช้มือขยี้ขยี้นิดนึงด้วยนะครับ ไม่ใช่วนคนน้ำอย่างเดียวนะครับ ล้างจนกว่า มันจะถึงห้ารอบนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็ มาดูวิธีเสียบกันเลยนะครับผม เสียบเนี่ยเสียบตามผมเลยก็ได้นะครับ เรามาดูต้นทุนกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับ กิโลละหกสิบสองบาทนะครับ บล็อกหนึ่งนี่ได้สิบเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็ผมนับได้อยู่ประมาณสี่สิบสองตัวนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็คัดไซส์นะครับผมไซส์สี่สิบ บาทนะครับ จะมีอยู่สี่ตัว แล้วก็ไซส์หกสิบ บาทจะมีอยู่แปดตัว ส่วนไซส์แปดสิบ บาทจะมียี่สิบสามนะครับ แล้วก็ไซส์หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับผม อันนี้ผมก็คำนวณให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับผมกำไรนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้หมึกอาเจนนะครับ หรือ ลดต้นทุนของเรานะครับ ในช่วงนี้ก็ใช้เป็นหมึกดำแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไม้นี้เป็นไม้เบอร์สิบสองนิ้วนะครับผม ดูความใหญ่สิครับ อันนี้นะครับ ไซส์แปดสิบนะครับเนี่ย ดูสิครับ ไม้นี่เอ่อพอดีกับตัวเลยนะครับ แทบจะไม่มีที่ แทบจะไม่มีที่ถือเลยครับ นี่ครับ ไม้ใหญ่อย่างนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำหมึกดำนะครับแต่ว่าผมจะหั่นเป็นชิ้นนะครับ หนึ่งกิโลเนี่ยมันจะได้กี่ไม้นะครับฝากให้เพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม ยุคนี้สมัยนี้นะครับผมเราไม่ควรที่จะจับงานหน้าเดียวนะครับควรที่จะมีอาชีพเสริมหรืออาชีพสำรองไว้นะครับผม ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับเอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ